อารมณ์ทุกคนวันนี้เป็ดจะมาเล่นเกม Dead by Daylight นะ ซึ่งวันนี้เราจะกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ดิ้นรน The Series ซึ่งคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะ ก็ติดตามรับชม EP 2 EP แรกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ตัวละครที่เราจะเล่นก็เห็นกันแล้วเนาะว่าคือ แม่ง พูดยากเหมือนกันนะ <laughs> คือสำหรับบางคนไอ้ตัวที่นี่ก็ไม่ค่อยดิ้นรนนะแต่ เราดิ้นรนไง <laughs> คือ Hillbilly เนี่ยเอาตรงๆไหมมันคือตัวละครที่โหดมันโหดมันโหดมาก แต่เล่นยากเหี้ยๆครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เซตที่เราจะไปก็คือไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็คือเป็นเซต ก็กันเครื่องเซตธรรมดาทั่วไปเลยเพราะเราไม่ได้เน้นที่ perk เราเน้นที่ตัวละครและความสามารถเท่านั้น โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วปะเริ่มเลยดีกว่า เฮ้ยชื่อมงคลจังอะกูตายตลอด <laughs> ไอ้ชื่อคนมงคลเลย กูขอส่องโปรไฟล์หน่อยดิ <laughs> ไหนดิไอ้กูตายตลอดเนี่ย ตายแค่ไหนกันเจียววะเอาเหี้ยไม่ให้ดูด้วย <laughs> ไม่ให้ดูด้วย ก็ได้เหรอโถเอ้ยผิดหวังมาขอดูหน่อยก็ไม่ได้ มา พ่อค้านมพร้อมออกปฏิบัติแบบ <laughs> พ่อค้านมพร้อมออกปฏิบัติการ เฮ้ยกับแมปอ๋อเราไปทางนี้ไหม ไปไหนนะ ยังไงนะ โอ้ตีโค้งการตีโค้งระดับพระเจ้า เงี้ยมาส่งนมครับมาส่งนม เจอคนละ มานี่เลยมึง มีนี่หรอ อ้าว นี่นะครับมึง <laughs> ส่งนมถึงที่ครับน้อง แถมโทรแจ้งเตือนก่อนที่จะถึงด้วย <laughs> มันเหมือนคนส่งเดลิเวอรี่อ่ะแบบ แจ้งเตือนก่อนจะถึงอ่ะ <laughs> เอ๊ะเสียตัวเทมหมอตรงไหนกัน ไปเลยจังอะ โอ้ยหมุนเร็วจังวะ เอ้ยตรงนี้เป็นคนวิ่งตรงนี้เป็นคนวิ่งตรงนี้เป็นคนวิ่งมาอีกอะนี่ไง สวัสดีจ้ะโอ้โห มึงสองพอเลย เอาขึ้นไปตายนะขึ้นไปตายนะ ขึ้นไปตายนะน้อง มีนี่หรอ เอา ว้าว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  ไปไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดับพรก่อนดีกว่า โทเทมพรอ๋ออยู่ตรงนี้โอเคอ๋อติดอะไรเนี่ย ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเอาออกทางนี้ ไอ้แต่เราได้เสียงทางนู้นนะ สอง ไม่น่าใช่อ่ะคิดเองแต่แรกบอกจะอยู่สองที่ โทเทมน่าจะอยู่ที่เดียวมากกว่า ไป เอา เอาได้กว่าเอาไอ้ด้าเอาไอ้ด้าเมื่อกี้เห็นไอ้ด้าอยู่แดงๆไอ้ด้า อ้าวไม่ใช่แดงนี่ใครเนี่ย ยี่6,000 ชั่วโมงยี่6,000 ชั่วโมง นี่ <laughs> เม้มปากอย่างหนักอะเมื่อกี้ เม้มปากสุดๆอะ เฮ้ย โทเทมพอสองอันจริงข้างบนได้ยินเสียง มีสองอันจริงๆข้างบนอะเดี๋ยวพังนี่ก่อน อ้าวอยู่นี่นี่หว่า คึบ โอเค เอาช่วยกันแล้วเหรอ อย่าเพิ่งช่วยดีรีบไปไหนอะเอ้าอีคอเด็ด อีคอเด็ด ไปไหนอีคอเด็ด เออใช่ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ มึงขึ้นเนินเมื่อกี้ไปไหนวะ อ๋อเดินเข้านี่โอเคเจอละ ขอเด็ดขออนุญาตส่งนมหน่อย มันไม่กลัวด้วย <laughs> นึกว่าจะกลัว ไอ้มันเก่งมากไม่ว่าเปรต อยู่นิ่ง อ้าวสวัสดีครับ <laughs> เล่นลิ้นเหรอมึงกูรอจังหวะไอ้น้อง เล่นลิ้นขนาดกันเจียววะ เก่งมากไหมว่าเปรต ไปเลยมึงพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยกูตายตลอดไอ้นี่กูตายตลอดดีกว่า เดลิเวอรี่ครับน้องผมมาส่งนม รถนมชน เอ๊ะตรงนี้เป็นคนวิ่ง อีกาเพิ่งมาเอ้ยทำไมมันหันเร็วจังอะ น่าอยู่ข้างนู้น จะชน สวัสดีจ้า ขอพังเครื่องก่อน โอเคออกทางนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วมากโอ้เร็วมาก กูก็กลับมาหาที่เดิมตัวเดิมเนาะ โอ้ย <laughs> เอามึงดีกว่า เก็บไปได้อีก เอาคุณกะจะหลอกเฮ้ยหลอกสวัสดีครับ ตายละมึงตายละ เฮ้ย อย่าดื้อมึงอย่าดื้อมึงกลับมาเดี๋ยวนี้มึงกลับมา ขอร้องละได้โปรดสงสารกูเถอะ กูแค่ผู้เล่นหน้าใหม่ ใครไปเสียตัวเต็มตรงนี้วะ ใครไปเสียตัวเต็มตรงนี้ มึงเป็นใครเนี่ย นี่เลยมึง นี่นะมึงเอากูตายตลอดอีกแล้ว <laughs> ไอ้ ซ้ำแม่งเลยมาใส่ มาเสียตัวเต็มตรงหน้ากูเชี่ยนี่ ไปเลยมึง เล่นลิ้นนะ เหลือใครยังไม่แขวนเหลือเอด้าหว่อง พังไม้แบบเท่ๆเดี๋ยวออกคอมแมปดีกว่า ไม่รู้ใช่ปะที่แบบว่าเขาบอกว่าให้พยายามเดิน โอ้ย <laughs> พยายามวิ่งคอมแมปเอ้ยยังไงเอด้าเจอแล้ว ไม่ได้เลยมึงเอด้า ไม่ทันหรอก เอาไม้ก็ได้โอเคขอบคุณครับสำหรับไม้ มึงต่อเลย ละลายไม้ผมละลายไม้ ละลายทุกแผ่นอะ เอาไหมตรงเนี้ยเอาไหมพับไหม นี่นะมึง กูผีค้อนได้นะครับน้อง กูเอาหน่อยดีกว่า ไปไหนวะ อ้าว เดี๋ยวไอ้นั่นตายแล้วเหรออ้าวรีบไปไหนอ่ะ อ้าวรีบไปไหนอ่ะ อ้าวแล้วมึงไม่ได้ยินเสียงเหรอ เดี๋ยวกูมาดิ้นรนกูไม่ได้มาชนะไอ้สัส <laughs> อะไรอ่ะเอ้า มึงถอดใจง่ายจังอ่ะ กูก็ทิ้งแล้วนะ ออกทางนี้ เครื่องขนาดติดดอกช่างมัน ตีโค้งตีโค้งไม่เป็น <laughs> คุมยากกันแล้วเนี่ย โอ้โหทางมึงลกจังวะ เอน่าจะกลับอยู่เครื่องเดิมนะ โอ้ย อ๋อนั่นใครอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะอ๋อเอด้าสวัสดีจ้ะ เฮ้ยโทเทมพรเนาะ เอด้ามาโดด นี่นะมึง เฮ้ยวิ่งไปไหน เอาไปไหนวะ เอา ไปไหนแล้ววะ เอา เฮ้ยเสียงใครอะ เอาเอด้าเฉยเลยเอาสวัสดีเอด้า มึงไม่ต้องวิ่งหรอกมึงอยู่เฉยๆฟังเลยกัน มันต้องมาความ มากความมากตอนนี้ <laughs> หวังว่าจะทัน นี่นะมึง <laughs> ไอ้เหี้ย สตาร์ทเลือดแต่ละทีเม้มปากชิบหายเลย โอ้โหไม่ทันหรอกเธอมึงไกลขนาดนั้นเอาตรงนี้ก็ได้วะ เฮ้ยน้องอะทำไมเครื่องดูน้ำสั่น เอายังไงลีออนอยู่นู่นไปเอาลีออนไปเอาลีออน เขาเรียกการันตีชนะเฮ้ย แต่เอาเฮ้ยน้องไง ลีออน <laughs> ลีออน ลีออน นี่ <laughs> แขวนเลย เขาเรียกว่าการการันตีชนะ แต่ไอคนไทยอ่ะไอกูตายตลอดอ่ะมันก็ยอมง่ายไป ก็มันไม่มีใครอยู่ก็ข้างอ่ะกูก็ต้องเอามึงอ่ะ ขอโทษแล้วกัน โอ้ย เฮ้ยปั่นไอฮิวกันเหรอเฮ้ย ฮิวกันนู่นไง โอ้ยไอได้อะเอาคนอื่นได้ไหมอีหัวชมพูอยู่ไหนวะ หัวชมพูเฮ้ย ไปทุบเครื่องนี้ก่อนดีกว่าเครื่องนี้ได้เยอะ ยังต้องโซนอีกเหรอวะ <laughs> กูยังต้องโซนเครื่องอีกเหรอต้องสองเหลือแค่2คนแล้วนะตอนเนี้ย โอเค งั้น เดี๋ยวเราออกขอบแมปแล้วกัน เฮ้ยกูทำได้ไงเนี่ย เดี๋ยวไปรีต่อครับน้อง รถส่งนมมาแล้วครับ ไอ้กูรอดมาได้วะทางนั้น รถส่งนมครับรถส่งนมมาแล้วครับ ว้าย <laughs> เฮ้ย เอ้าเจอเฉยเลย เขาเรียกว่าดวงดี เอ้าไปไหนอะ เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนตกอยู่ตรงเนี้ยไปไหนวะ เอานู่นไง เอ๊ะโทเทมพอของใครวะของหัวม่วงปะไอ้หัวม่วงหัวชมพูใช่ไหมมันเถอะ นี่ไปนู่นละ ล่นระยะทาง ดีจ้ะ ทำไม สวย อะไรอะไรอะไรจะส่องไฟกูมานี่เลยมึง จะใส่ไม่ดื้อ มืออยู่ไม่นิ่งอ่ะมืออยู่ไม่นิ่งอ่ะเราอ่ะ โอ้ยเอ้า เผลอกดแม่งเอ้ย โห กูหลอกไฟค่อนข้างหลอกไฟเก่งอ่ะ ไม่กลัวเลยนะมึงเนี่ย ฮะ หลอกไฟ โดนซะมึง โอเค รถส่งนมค้นหาผู้คน เตรียมโทรหาลูกค้าใน3 <laughs> เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนมานี่เลยมึง เอ้ยมันลุกเอง โทษทำลุกเอง นี่นะมึง ไปใจละไปดับโทเทมก่อนดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ได้เดี๋ยว จริงๆก็ไม่เป็นไรปะ ที่จริงเมื่อกี้จะแขวนไปก็จบๆนะช่างมันเถอะกูอยากทรมานมึง <laughs> ไอ้พวกไอ้นี่มันจะชอบบูลลี่คนเล่น Hillbilly ไม่เก่ง แต่กูก็ทำสมเหมือนคนเล่น Hillbilly เก่งนะ <laughs> หรอเมื่อกี้เอด้าไม่ออกทางนี้ หัวม่วงอยู่นู่น อะไร <laughs> อะไร มาตกติ๊กฟงติ๊กไฟ นิสัยไม่ดื้อมึงเนี่ย โอเควิ่งหายได้ โทรหาลูกค้าเตรียมโทรหาลูกค้าใน3เฮ้ยอีกาอยู่ฝั่งนี้อีกาฝั่งนี้ไม่ได้แสดงว่ายังไม่มา คุ้มยากเหมือนกันเนาะเฮียเรือเฮียเนี่ย พังเครื่องก่อน พังไปงั้นแหละไม่มีอะไรทำอ่ะ <laughs> หาคนไม่เจออ่ะ ยังไงเจอแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ผมมาส่งนมครับ รับนมหน่อยพี่ เอาวิ่งติดอีก เอาตายยากทำไมอ่ะ <laughs> เอ้ย เอาว่ะ ชนะเฉย ชนะก็แปลกๆอ่ะ <laughs> คนแรกเขายอมอ่ะ ไอคนไทยคนแรกอ่ะเขายอมอ่ะ อ่ะแต่ก็ถือว่าได้ดิ้นรนแล้วกัน อ่ะกูแขวนดีกว่า <laughs> แขวนดีกว่าจะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์มากแขวนเถอะ <laughs> ไปเถอะ ไป นะเขาอยากฝึกคุม เงี้ยเงี้ยหลบหลีก <laughs> ไอ้หรือด่านมันคุมยากวะทำไมมันซอยแต่ละซอยมันเยอะจังวะ เอ้ากูเจอหลุมเฉยเลยอ้าวทำไมเกมนี้โชคดีจังอะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับซีรีส์ดิ้นรน The Series กับตัวละคร Hillbilly ที่ ก็ไม่ค่อยดิ้นรนเท่าไหร่อะเกมนี้ <laughs> เอาเป็นว่าเกมนี้มันไม่ได้เก่งอะไรหรอกเกมนี้มันแบบมันโชคดีอะมันโชคดีเกินไปอะแต่หลายๆอย่างอะ ก็สำหรับใครที่อยากให้เล่นตัวละครไหนหรืออยากให้เล่นบิวอะไรที่มันค่อนข้างจะดิ้นรนเหี้ยๆก็ พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ผมพร้อมรับเสมอก็ คอมเมนต์หน่อยนะครับผมค่อนข้างเหงาช่วงนี้ <laughs> ก็โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ซีรีส์หน้าจะเป็นตัวละครอะไรหรือจะเป็นบิวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย